กลับมาสู่ Beauty Battle สวยเผด็จศึกนะครับ
ครับ
ยกนี้เป็นยกที่ ครับผม
2กับสวยออกศึกพร้อมไหมครับ
ครับ
พร้อมค่ะ
อันนี้คืออาจจะชินแล้ว
ชินเฉยๆเฉยๆ
อันนี้อาจจะชินแล้วแต่ด้านนู้นไม่เคยเห็นตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปเลยดีกว่าดูวิธีการทำนม
ดู โอ้ย
อย่างถูกต้อง ไปครับคุณอุ้มครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Hunter อุ้มค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาเอาใจทั้งสาวแท้แล้วก็สาวเทียมนะคะ ที่อยากจะมีรูปร่างสวยแล้วก็เซ็กซี่นะคะ เพื่อจะได้มัดใจชายหนุ่มได้อยู่หมัดนั่นเองนะคะ ห้ามพลาดค่ะ ตอนนี้ค่ะอุ้มอยู่คุณหมอนะคะนายแพทย์เทพเวชวิสิทธิ์ค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะมีคำถามอยากถามมากมาย อยากถามอันแรกเลยค่ะว่าการ up size ของผู้หญิงเนี่ยค่ะเราสามารถ up size ได้ถึงขนาดไหนคะ
เต้านมเนี่ยมันมามีหลายขนาดที่เต้านมส่วนใหญ่ก็จะประมาณสัก100 ซีขึ้นมา จนถึงสัก800 ซี
แล้วการเสริมหน้าอกมีกี่วิธีคะคุณหมอ
ก็จะมีประมาณ5วิธี
ค่ะ
ไล่จากข้างบนมาคุณก็ผ่าทางรักแร้
อ๋อ
ถ้าคุณไม่ชอบก็ผ่าหัวนม
ค่ะ
ถ้าไม่ชอบอีกคุณก็ผ่าใต้นม
ค่ะ
ใช่ไหม ลงมาคุณก็ผ่าทางสะดือ
ฮะ
ใช่ไหมบางคนก็เจาะรูสะดือเข้าไป ทีนี้ผู้หญิงบางคนเขาผ่ามาผ่าท้องลายใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เปิดหน้าท้องเขาขึ้นมา
โอ้โห
เราก็ยัดเข้าไปทางนั้นได้เลย
บาดแผลตรงไหนที่มันจะบาดเจ็บมากที่สุดอะคะ
ถ้าสมมติว่า หมอที่เขาผ่าก็ชำนาญเนี่ยวิธีไหนก็ไม่ต่างกันเจ็บพอๆกันนะเต้านม เราเนี่ยข้างในมันไม่มีโพรง เพราะคุณต้องเลาะไปเป็นโพรงแล้วก็ใส่เต้านมเทียมเข้าไป
เลาะอะไรอะคะเลาะอะไรออก
เลาะเนื้อตรงนี้นะ
เลาะเนื้อ
คุณเคยกินหมูสามชั้นไหมล่ะ
เคยค่ะ
คุณก็เลาะมันหมูออกจากชั้นเนื้อแดงนะ แล้วมันก็ลอยขึ้นมาเหมือนขนมชั้นนะคุณลอกขึ้นมาชั้นหนึ่งแล้วก็ยัดเข้าไป
อ๋อ แล้วที่เขาบอกว่ามีใส่ใต้กล้ามเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเนื้อคนเนี่ยมันจะเหมือนหมูนะมี3ชั้นนะ ก็จะมีหนังหมูมันหมูแล้วก็เนื้อหมู
กล้ามเนื้อ
แดงๆ ทีผู้หญิงบางคนที่ เนื้อบางๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไปใส่ไปใต้กล้ามเนื้อแดงหน่อย
เพราะว่า
เพราะว่าเนื้อมันจะได้หนาหน่อย
อ๋อแล้วมันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่าไหมคะคุณหมอ
จะได้ ก็ไม่ต่างกันนะ
ผู้หญิงกับสาวประเภทสองเนี้ยค่ะอันไหนจะทำแล้วยากมากกว่าคะ
โอ้ผู้สาวประเภทสองทำยากกว่าเพราะว่า เนื้อเขาจะเหนียว มันก็จะไม่ค่อยมีชั้น
อืม
เพราะว่าเขาไม่มีนมเหมือนผู้หญิง
ใช่ค่ะ
คุณก็ต้องทำโพรงใหม่ ซึ่งมันยากกว่า
แล้วมันก็ออกมามันก็จะดูไม่ค่อยธรรมชาติไหมคะคุณหมอถ้าเกิดว่าเป็นแบบสาวประเภทสองที่แบบไม่มีหน้าอกเลยแบบเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ ส่วนใหญ่ก็มีนะที่แบบมาเหมือนกล้ามเหมือนผู้ชายเพิ่งอยากเป็นสาวเพศสองเมื่อวานอะไรเงี้ยบางทีเราก็ล้อกันเล่นว่าสงสัยนี่พวกเพิ่งอยากเป็นเมื่อวานนี้
เออ
แต่ว่าส่วนใหญ่90%อะ ของไทยเรากินฮอร์โมนมาตั้งแต่อายุ10 กว่า
อ๋อมันก็จะเริ่มมี
ตอนเข้ามามันก็ตุยๆเพราะว่าเขาสาวๆใช่ไหม
ก็พอได้
แล้วเนื้อเขาก็จะนิ่มนะ
อ๋อ
เนื้อก็จะนิ่มแล้วมีมันเหมือนผู้หญิง
จะไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อ
บางคนใหญ่มากนะมานี่เหมือนผู้หญิงเลย
ไม่ แล้วทีนี้หนูเคยได้ยินมาว่าถ้าเกิดว่ายิ่งทำใหญ่มากความรู้สึกตรงบริเวณหัวนมเนี่ยค่ะมันจะหายไปเกี่ยวไหมคะ
ถ้าคุณผ่า ไม่โดนเส้นประสาทนะใส่ใหญ่แค่ไหนก็เหมือนเดิมแต่ถ้าคุณผ่าโดนเส้นประสาทถึงคุณใส่เล็กมันก็จะชา
มาถึงวัสดุกันบ้างค่ะคุณหมอวัสดุที่ใช้อันนี้คืออะไรคะ
สิ่งแปลกปลอมที่ใส่ในร่างกายคนตอนนี้จะเป็นซิลิโคนที่เขายอมรับว่าค่อนข้างปลอดภัยนะ แล้วก็ ในการทำให้มันนิ่มเหมือนเต้านมเทียมเนี่ยเขาก็ต้องใส่เจลเหมือนกับน้ำเชื่อมเหนียวๆอ่ะ ไว้ข้างใน
ข้างในนี้คือเจลอะค่ะ
เจล
อ๋อแต่ว่า ตัวถุงอันนี้คือซิลิโคนแล้วหนูเห็นอันนี้ค่ะคุณหมอ ผิวมันไม่เหมือนกันนะคะอันนี้มันจะสักๆนี้เขาเรียกว่าถุงทรายใช่ไหมคะ
ใช่
แตกต่างกันยังไงคะ
คือเดิม แรกเริ่มเดิมเนี่ยเขาทำซิลิโคนผิวเรียบมาใช้ตลอดเพราะว่ามันลื่นใสง่ายดึงออกก็ง่ายแล้วก็มันก็ไม่ติดกับเนื้อมันก็ยังมีปัญหาว่าบางทีเต้านมเนี่ยมันมีพังผืดเราไปหุ้มแล้วมันแข็ง บริษัทหนึ่งมันก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้ามันเรียบแล้วมันแข็งลองทำสากๆแล้วมันจะแข็งไหมมันก็แข็งเหมือนกัน
ทำถุงทราย อ้าว
ความที่มันสากเนี่ยมันขยับไม่ค่อยได้เพราะเต้าถุงพวกนี้ก็คือถุงที่นวดไม่ได้นะ
เอาเหรอคะ
หลังผ่าตัดนวดไม่ได้
ทำไมอะคะ
หมอคนไหนผ่าคนไข้แล้วมีปัญหาแล้วคนไข้ไปนวดเนี่ยก็ทำไม่ถูก
เพราะสำหรับคนไข้ที่ทำมาปุ๊บเราแบบหน้าอกห่างหรือว่าไม่สวยดังที่ทรงเขาอย่างต้องการไงคะคุณหมอจะแก้ไขยังไงอะคะ
เราก็ต้องผ่าให้มัน ใกล้กันหน่อยแต่ว่าไม่ใช่ให้ติดกันนะ
ค่ะ ติดกัน
เพราะถ้าติดกันมันจะเป็นนมแฝดเหมือนคุณเคยเห็นไหมกล้วยแฝดมันน่าเกลียด
<laughs> ไม่ธรรมชาติใช่ค่ะ
มันน่า ทีนี้หมอบางคนก็อาจจะผ่าแล้วมันห่างนิดหนึ่ง
ค่ะ
วิธีแก้ก็คือว่าเราก็เลาะให้มันใกล้เข้ามาหน่อย แต่ต้องระวังอย่าให้มันติดกัน
อืม สุดท้ายนะคะก็อยากให้คุณหมอนะคะฝากถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของการทำศัลยกรรมหน้าอกให้สาวๆทราบหน่อยค่ะ
เนี่ยเวลาเราทำพวกนี้เราต้องคิดข้อดีข้อเสียความจำเป็น แล้วเราช่างดูแล้วทำก็ดีเราก็ทำถ้าทำแล้วไม่คุ้มเราไม่จำเป็นเราไม่ทำก็ได้
ค่ะ ค่ะก็ต้องดูให้ดีนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะขอบคุณนายแพทย์นะคะเทพเวชวิสิทธิ์นะคะวันนี้ที่มาให้คำแนะนำกับเรานะคะสัปดาห์หน้านะคะจะมีเรื่องราวอะไรที่มัน
ครับ
Exclusive แล้วก็จะเจาะลึกเรื่องอะไรอีกบ้างนะคะต้องติดตามชมนะคะกับ Beauty Hunter สวยออกศึกค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอ้
เป็นไง
เก่งเนอะรายการน่ะ
ไอ้ยะจริงๆเนี่ยเรื่องราวเนี่ยมันมีภาพเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ถูกต้อง
แต่เราเอามาให้เห็นบางส่วนเท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวพอเยอะไปคนก็เข้าใจว่าเฮ้ยทำเอาดูอันตรายจริงๆแล้วคนที่ทำนั้นเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
เออ ถูกต้อง
ใช
ฉะนั้นถ้าคนดูที่ไม่ใช่แพทย์ก็จะรู้สึกน่ากลัวหรืออะไรไปจริงๆแล้วแพทย์เขาทำ
่ น่ากลัวก็คือเหมือนแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่แบบผ่าตัดทั่วไปที่แบบเนี่ยเขาก็มีความชำนาญเกี่ยวกับนมเงี้ยเนาะ
ถู
นี่ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
กต้องถูกต้อง
ดูแล้วเนี่ย
น่ากลัว
นี่ยังกรี๊ดอยู่เมื่อกี้ลุกขึ้นไปดูเลยผมเคยถามคุณหมอนะฮะพอเวลานั่นเสร็จทำไมเขาจะไม่ค่อยๆนั่นเสร็จแล้ว
เวลาหรือเปล่าพี่
ค่อยๆนะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเวลาเกี่ยวกับเรื่องเวลาทุกอย่างต้องทำให้เสร็จเร็ว
อ๋อเขาวางยา
ต้องเป๊ะใช่ไหมฮะ
ต้องเป๊ะ
เห็นไหมครับว่าความสวยคุณผู้ชมครับว่า ถ้าคุณอยากสวยมันก็ต้องมีเจ็บ แต่ในช่วงหน้าอิมครับยกสุดท้ายยกที่3
หายใจเบลออยู่เลย
วิญญาณอิมอยู่ในโหมดนั้นอยู่
ไม่เป็นไรคุณสามารถสวยได้และคุณผู้ชมก็สามารถสวยได้โดยที่ไม่ต้องเจ็บและไม่ต้องเสี่ยงด้วยช่วงหน้าเรากลับมาครับกับสวยสั่งได้ครับ
ครับพักสักครู่ครับกับ Beauty Battle
สวยเผด็จศึก
สักครู่ครับ